โอ้ยโดนอย่างเงี้ยคือเราเลี้ยงจากลูกออส100,000 ตัว ลงทุนไปแสนตัว 10,000 บาท มันจะได้กบออกมาเท่าไหร่
8 ตันครับ
8 ตันเลี้ยงกี่เดือน
4 เดือนครับ
4 เดือนขายได้8 ตันจะสร้างรายได้ได้เท่าไหร่
ก็สร้างรายได้อยู่ 400,000 บาทครับ
โอ้ย400,000
ครับ
สุดยอดแล้วเราขายได้ตั้งแต่ลูกออสเลยไหม
ตั้งแต่ลูกออสเลย
ขายได้ลูกออส
ลูกกบ
ลูกกบ
แล้วก็กบใหญ่
เขาเรียกกบใหญ่
ครับ
วันนี้นะครับเอิร์ธอยู่กับพี่ต้องนะครับวันนี้จะสอนวิธีการเลี้ยงกบเพื่อเอาไปสร้างเป็นอาชีพ
ครับ ครับ
แบบละเอียดเลยไหมพี่
ละเอียดครับ
ดูตั้งแต่ต้นจนจบไอ้ทำอาชีพได้เลย
ใช่ครับ
ขั้นตอนแรกคือเราต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนนี่
ครับ
อุ้ย2 ตัวโลมั้งเนี่ย
ครับ2 ตัวโล
แล้วเรารู้ได้ไงว่าตัวผู้ตัวเมียพี่
ก็
ก็อะไรก็จับเลยโอ้โหพี่เขาจับให้เราดูเลยนะนี่โอ้ย อันไหนตัวผู้
นี่ครับตัวเมียครับ
อันนี้ตัวเมียดูไงอะ
ลักษณะ ท้องจะสาก
ท้องสาก
ตัวใหญ่
ผมขออนุญาตจับนะ
ครับ
สากคือมันมี
นี่ครับนี่ครับ
อ๋อมีตุ่ม
แบบกระดาษทราย
มีกระดาษทรายอุ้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 ยเนี่ยท้องสากแล้วไงต่อ
นี่ก็ มีไข่แล้วเตรียมพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้ว
ตัวนี้มีไข่แล้ว เตรียมพร้อมมาผสมพันธุ์แล้ว
ครับตัวเมียจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณครึ่งกิโล6 ขีด7 ขีดหรือว่า8 ขีดน้ำหนักเต็มที่ของมันเลยนะ
ครับ
ก็ถ้าลักษณะดีๆของทางฟาร์มเราเนี่ยเราจะคัด
นี่คือทางฟาร์ม
พันธุ์ยาว
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ ยาวใหญ่ไม่ใช้อูม
ไม่ใช่อุ้มคืออะไร
ยาว ยาวใหญ่ยาวใหญ่เนี่ยน้ำหนักจะดีกว่าพันธุ์อูมอะ
อุ้มคือมันตัวอ้วนแต่อันนี้คือมันยาวสูงอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไร
ครับ บูฟ็อกผสมจาน
อ่ะ บูฟ็อกผสมจาน
ครับ
เราได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วปล่อยเขาผสมพันธุ์กัน
ครับ
แล้วกี่วันออกลูก
อย่างสมมติเนี้ยผมจะเตรียมน้ำไว้อยู่ประมาณ10 เซนเนี้ย
นู่น
บ่อเนี้ยผม
ลงไว้น้ำไว้10 เซนอ่ะ
ครับ ผมจะเอา ตัวผู้ลงไป
อ่ะ
อยู่ประมาณ
อ่ะ
12 ตัว
อ่ะ
แล้วก็ตัวเมียลงไป12 ตัว
อ่า
ก็ สมมติเย็นเนี้ยเราเอาลง
อืม
พรุ่งนี้เช้าคืนนี้มันจะผสมพันธุ์กัน
ครับ
พรุ่งนี้เช้าออกไข่
อ๋อเราต้องเก็บไข่ไหม
เก็บครับ
อ๋อต้องเก็บไข่ด้วย
ไม่เก็บไข่ครับเราเก็บพ่อแม่พันธุ์ขึ้นมา
มาไว้ในนี้เลย
ไว้ในนี้เลย
อ๋อ ขาวๆนี่คืออะไรพี่ต้อง
ไข่ครับ
ไข่ของเขาเนี่ยนะ
ครับ
พอเราปล่อยไว้1 คืนเขาก็ออกไข่แบบนี้เลยเหรอ
พรุ่งนี้เช้าเป็นตัวแล้วครับ
ลอยน้ำอยู่อย่างเงี้ยเลยนะเห็นไหม
ครับครับจะเป็นตัวแล้ว
เนี่ยเป็นตัวละ
ครับ
คือใช้เวลา1 คืนจากขาวๆตรงเนี้ย
ครับ
จะกลายเป็นตัวเป็นหางอย่างนี้แล้ว
ครับไข่ที่จมน้ำเนี่ยมันจะไม่ฟักตัวแล้วครับ
อันนี้มันจมน้ำ อ๋อ
แล้วน้องเอิร์ธเห็นไหมครับไอ้ที่เป็นตัวน่าคือลูกออสที่เกิดแล้วนะครับ
เนี่ยอะไรคุณเห็นนะ
นะ
เป็นลูกออส
ครับ
อย่างเงี้ยคืนเดียวเขาก็เกิดมาเป็นลูกออสอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวไข่ที่มันไม่ฟักเนี่ยไอ้ที่เป็นลูกออสเนี่ยจะเก็บกิน
ลูกออสมันจะเก็บกินเลย
หมดเลยครับ
แล้วมันจะออกได้เยอะไหมอ่ะพี่เคยนับไหม
ก็ ต่อบ่ออยู่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ตัวลูกออสนะ เพราะต่อรอบนึงอะถ้าเป็นตั้งแต่เดือนกุมภาทางฟาร์มเราประมาณนับไป9วัน10วันก็จะออกต่อรอบอยู่ประมาณ 600,000 700,000 ตัวลูกออสลงให้แก่เกษตรกรและลูกค้าทุกท่านที่สั่งจองลูกออสไว้
ต้องจอง
ครับ
เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ให้เบอร์หน่อยนะ
ครับมันของผมมีอยู่3สายพันธุ์
มีพันธุ์อะไรบ้าง
ก็บูฟ็อกจานนานี่คือตัวผู้ครับ
ตัวผู้อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้จะเล็กจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ3ขีดครับผมจะเปิดแล้วนะครับ
ตัวผู้จะเล็ก ผมจะเปิดแล้วผมไม่รอใครแล้ว
นี่เป็นนา
นะ
ผสมบูฟ็อก
นี่ เขานิยมในตลาดเขานิยมอะไรมากกว่ากันที่สุด
มัน
หรือแล้วแต่เลยพื้นที่
ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วพื้นที่
ขึ้นอยู่ลูกค้าเลย อ๋อ
ถ้าเป็นทางภาคอีสานเขาจะชอบนา
นะ
แล้วก็พันธุ์ กบเนี้ยค่อนข้างจะเป็นสีดำ
สีดำ
ครับแต่ทางเป็นทางบ้านเรากรุงเทพหรือว่า
สุพรรณ
สุพรรณเป็นพวกภัตตาคารอาหารในกรุงเทพหรือว่าส่งออกนอกเนี่ย
ชอบสีทองไหม
ชอบสีทองครับ
แบบเนี้ย
อย่างนี้เลยบูฟ็อกเลย
บูฟ็อก อ๋อ
น้องใหญ่ๆข่ายาวๆเลยครับการเลี้ยงลูกออสเนี่ยครับเราก็ต้องให้อาหารตั้งแต่เป็นลูกออส10 วันเนี่ย เราต้องให้อาหารอยู่ประมาณ4 มื้อ
สี่มื้อ
ไอ้นี้ประมาณ4 เดือนครึ่งแล้วครับ
4 เดือนครึ่งนี่พร้อมขายแล้ว
พร้อมขายครับกระชังบกครับ
กระชังบก4 คูณ 6เนี่ยสมควรปล่อยเท่าไหร่ครับ
ก็อยู่ประมาณ 4,000 ตัวครับ
4,000 ตัว
ครับ
4,000 ตัวนี่กี่ตัน
ก็จะได้น้ำหนักกบอยู่ประมาณ 700-800 โลครับครับ
แล้วเลี้ยงมันยังไงอะกว่ามันจะโตอย่างเงี้ยต้องให้อาหารอะไรบ้าง
ก็เราให้อาหารนี้ก็เป็นอาหารเม็ดครับอาหารลอยน้ำ
อ๋อ อาหารลอยน้ำเขาเรียกว่าอาหารกบเหรอ
ครับ ครับก็เป็นอาหารลอย
เป็นอาหารกบลอยน้ำ
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราให้ทุกกี่มื้อ
ก็จากเป็นลูกกบใส่นิ้วโป้เนี่ย
ใส่นิ้วโป้ง
ทางฟาร์มเราก็จะเลี้ยงเป็นกบขุนเนี่ยก็ให้อาหารอยู่ประมาณ4 มื้อ
สี่มื้อ
ครับเยอะ
กี่โมงทุกกี่โมง
ก็7 โมงเช้า11 โมง
11 โมง
3 โมง
3 โมง
แล้วก็ไป2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
ครับ
แล้ววิธีการดูปริมาณให้เท่าไหร่
เราจะให้เต็มหน้าเลยแต่
เต็มหน้าแปลว่าอะไรเต็มหน้า
เต็มหน้าก็เต็มกระชังเลยครับ
เต็มหน้าเรา เอาเต็มกระชังอ๋อไม่ใช่เต็มหน้าเราพอดีลงไปเต็มกระชังเลยแล้วไงครับ
ครับครับ ครับ เต็มกระชังก็ดูลักษณะการกินของกบว่ากินหมดหรือว่ากินไม่หมด
คล้ายๆพวกการเลี้ยงปลาเลยต้องใช้วิธีการคือสังเกตเอา
ใช่ สังเกตเอา
สมมุติเราโปรยครั้งแรกปึ๊บถ้ามันหมดแต่มันไม่พอลองโปรยไปใหม่
ใช่ ใช่
คราวนี้ถ้ามันเหลือก็ต้องลด
ครับ เหลือก็ลดลงมาครับ
สังเกต
ใช่ถ้าเป็นช่วงลักษณะ นิ้วโป้เนี่ย ก็อยู่เม็ดถั่วเขียวเขาเรียกว่า662เบอร์62ครับลอยน้ำ
62 ลอยน้ำ
แล้วก็ขึ้นมาประมาณสัก2 นิ้ว3 นิ้วเราเปลี่ยนเป็น63
63นี่มันคือเหมือนเบอร์ของมันใช่ไหม
ใช่
63อาหารกบลอยน้ำเหมือนเดิม
ครับ แล้วก็มา4 นิ้ว
4 นิ้ว
ก็จะเป็น64เนี่ยครับ
64ก็คือเม็ดใหญ่เนี้ย
ครับ
อ๋อ
น้ำหนักกบก็อยู่ประมาณ 2
อุ้ย กูโดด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 
ประมาณ 2 ตัวโลครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันโดดโดดโดดก็คือสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้ไหมแบบเนี้ย
ใช่ อาชีพหลักได้เลย
หลักได้ใช่ไหม
เพราะหนึ่ง กระชังเนี้ย
ครับ
ถามว่ากระชังเนี้ยดีกว่าบ่อปูนเพราะต้นทุนมัน ถูกกว่าบ่อปูน อย่างกระชังเนี้ยเพิ่งจะ
อย่างเงี้ยทำยังไงกระชังในสอนกันให้เป็นเต็มที่เลย
เราก็ไป
ค่อยๆใช้ไม้ไผ่นี่นะ
ครับสมมติเป็น4x6เนี่ย
เอา4 คูณ 6
เราก็วัดล็อก ความกว้าง4 เมตร ยาว6 เมตร
ยาวลึกก็6 เมตร
ครับ แล้วเราก็ซื้อกระชังบกมาปูเงี้ยมาขึง
อย่างเงี้ยแพงไหม
550ครับ
โอ้ยไม่แพงมาก
ไม่แพงครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นบ่อปูนก็จะอยู่ประมาณ 7-8 พันต่อบ่อ
บ่อปูนก็ได้แต่มันราคาสูงกว่า
ถ้า ราคาสูงกว่ากระชังเนี้ย มันใช้ได้อยู่ประมาณสัก 2-3 ปี
อ๋อมันก็จะขาดไป
ใช่แต่ถามว่า
2-3 ปีนี้ขายได้หลายรุ่นแล้วดิเพราะรุ่นละ 4 เดือนเอง
หลายรุ่นครับ ก็น่าจะได้ประมาณเกือบ7 รุ่นนะครับ
ครับข้างใต้เราต้องใส่ดินได้อะไรไหมครับ
ครับ ก็เราใส่ทราย
สั่งที่ไหนก็คือมีทั่วไป
บางลีครับตลาดบางลีสองพี่น้อง
บางลี่ โหนี่ครบทุกอย่างบอกทุกอย่างเลยนะไปซื้อบางลี่
ครับ ถ้าไป ตลาดบางลี
เนี่ย
ก็จะครบเลย
ครบเลย
ได้เครื่องมืออุปกรณ์การประมงหรือว่าการเกษตรครบเลย
แค่พูดว่ากระชังเนี่ยขนาดเท่านี้เขามีให้เลย
มีให้เลยครับ
สำเร็จเพียงแต่ว่าเรามีมันเหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อยๆหลังบ้านสมมติเราไม่จำเป็นต้องไปขุดบ่อดินอ่ะเราเอา4
สำเร็จ
คูณ 6บ่อเดียวนี่ทำได้แล้ว
ใช่ ได้เลยใส่อย่างนี้ต่อใช่ไหมเอาทรายปูใช่ไหมแล้วก็เอา
เราก็ ทรายคืออะไรทรายทั่วไปอย่างเงี้ยนะ
ทรายถมอย่างเงี้ยฮะ ทราย
ใส่ข้างล่าง
ใช่
วิธีการทำพื้นที่อ่ะ
ครับ
เราปูทรายลงไปก่อน
เพื่อไม่ให้มันปุ้มปั้ม
ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มคืออะไร
คือถ้าเกิดเป็นลูกหินมันแทง
อ๋ออันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวกบแต่เกี่ยวกับการรักษาอุปกรณ์
ครับ ใช่
พอมันเป็นปุ่มปั๊มมันอาจจะแทงให้เนี่ยน้ำมันรั่วซึม
ครับ
อ๋อ
ถ้าเราปูทรายแล้วมันก็จะนิ่มด้วยเราเดินลงไปก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
เทคนิค 100% นี่เขาบอกให้เต็มที่เลยนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาเป็น FC Earth ใช่ไหม
ครับ
FC Earth เอ
FC ครับ
อันนี้แล้วพอเราปูทรายเสร็จแล้วไงต่อเอากบลงได้เลย
ก็เอากบลงได้เลย
แล้วปล่อยน้ำเท่าไหร่อ่ะ
น้ำก็อยู่ประมาณนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งอ๋อ
ไม่ต้องไปใช้น้ำเยอะ
น้ำใช้น้ำอะไร
ของผมใช้น้ำบาดาล
น้ำบาดาล
ทางนี้แทบทางนี้ใช้น้ำบาดาล
ถ้าน้ำก๊อกน้ำอะไรนี้ได้ไหม
ได้หมดครับ
เอาแล้วคลอรีน
แต่น้ำธรรมชาติเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำธรรมชาติ
ไปดูไหม
ที่บ่อดิน
ไปดูเลยไหม
บ่อดินก็คือน้ำ ที่มาจากเมืองกาญเลยมาจากเขื่อนเลย
อ๋อ บ่อดินกับบ่อกระชังบกอัตราการเติบโตอัตราวิธีการขายเนี่ยอันไหนเร็วกว่ากัน
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่มัน4 เดือนครึ่ง
นี่4 เดือนครึ่ง
ครับเดี๋ยวพาไปดู48 วันครับถ้าเกิดอยู่ในตลาดตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 70-80 ครับ
โอ้ย
ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงในน้าถูกถ้าน้าแพงก็โลเป็นร้อยครับใช่
ต้องขึงอย่างเงี้ยต้องทำยังไงเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็ เพื่อกันนกครับ
อ๋อกันนกเฉยๆตอนเล็กๆมันจะ
ใช่ตอนเล็กๆกันพวกนกกระยางถ้าเกิดกบใหญ่แล้วเราสามารถเปิดได้เลย
เดี๋ยวนกมันกิน ทำไมเราต้องตอนแรกกบเล็กต้องใช้สแลนทำไมอ่ะ
เพราะแดดมันร้อน
อ๋อตอนแต่
มันร้อนมาก
แล้ววิธีการเปลี่ยนน้ำมาเปลี่ยนทุกกี่วัน
วันหนึ่งครับเช้า
อุ้ย อ๋อมันยากตรงนี้เหมือนกันนะ
ครับ
มันมีความละเอียดอ่อน
ครับ
ตรงนี้แล้วเปลี่ยนแล้ววิธีการเปลี่ยนน้ำยังไงครับเนี่ยผมดูไม่ออกเลยว่าเปลี่ยนยังไงอะ
ก็ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังเราเอาหินทับรูน้ำทิ้ง
อันนี้คือรูที่มันเปลี่ยนน้ำใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วเราเปลี่ยนยังไง
นี่ เราต่อท่อ PVC ครับ
ขุดใส่ท่อ PVC เพื่อเปิดมาใช่ไหมเพื่อระบายน้ำออกมาอย่างนี้นี่
ครับ เพื่อระบายน้ำออกมาแล้วเราก็เปิดงี้
เปิดยังไงอะ
นี่ครับ
อ๋อ
เราก็ชักออกอย่างนี้เลย
ง่ายเลย
ง่าย
คุณขุดหลุมต่อมาจากเขาเรียกว่ากระชังบก
ใช่
น้ำพอที่มันล้นอะยังไงมันก็ต้องออกมา
ครับ
ตรงนี้เสร็จปึ้งใส่ท่อตรงนี้มันก็ไม่หกแล้วเพราะว่าระดับน้ำมันอยู่แค่ประมาณไหนพี่ประมาณเนี้ยนะ
ไม่หก ครับประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะ
ประมาณเนี้ยเนอะ พอเราถ่ายมาเสร็จปึ้งปล่อยน้ำทิ้งไปเราก็เปลี่ยนตรงเนี้ยทุกวัน
ใช่
ทุกวันเลยอย่าง
เราก็ยืนฉีดบนหัวไล่ลงมาที่ข้างท้าย
ฉีด นู่นไงตรงนู้นไง
ครับฉีดตรงนู้น
เห็นปะ ไล่มาเลย
นู้นนะครับตรงก๊อกน้ำเนาะ
เห็นไหมเนี่ยเราฉีดตรงนู้นมา
ฉีดตรงนู้นมาลงตรงนี้เราก็มาเปิดนี่
นี่
เปิด ให้น้ำเสียออก
ก็คือระบายพร้อมกันเลยทำพร้อมกัน
ครับ ครับล้างให้บ่อเกลี้ยงให้บ่อสะอาดเลย
แล้วตอนนั้นกบเขาจะอยู่ได้ไหมเขาก็เฉยๆ
ได้ครับก็กระโดดตามข้างตามอะไรอยู่ข้างในเนี่ยแหละครับ
อ๋อเป็นกิจวัตรอย่างเงี้ยทำทุกวัน
ครับ ครับ
ปกติพี่ทำตอนกี่โมง
ก็เริ่มตั้งแต่6 โมงเช้าเลย
6 โมงเช้า
ครับ
ทำก่อนแสดงว่าทำก่อนเลี้ยงอาหาร
ครับ ใช่
พอเราทำเสร็จปุ๊บ
ก็เราก็สมมติ
โปรยอาหารมื้อเช้ามื้อแรก
เรา สมมติเราถ่ายเสร็จประมาณชั่วโมงหนึ่ง15กระชังเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็ หยุดประมาณสัก1 ชั่วโมงแล้วเราค่อยมาว่านอาหาร ให้กบมันพักก่อน
เกษตรเหมือนกันทุกอย่างคือเราต้องใช้เวลา
ใช่
ต้องถ้าใครจะคิดไปทำต้องลองดูว่าเรารักก่อนหรือเปล่า
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องทำที15กระชัง
ครับ
ลองไปแบบ1กระชังก่อน
ครับ
ว่าเอาอยู่ไหมแล้วก็ถ้ามีอะไรปรึกษาพี่ได้ใช่ไหม
ใช่ ได้
ยินดีปรึกษาเดี๋ยวเราให้เบอร์ท้ายคลิปนะพี่นะ
ครับ
เดี๋ยวมาซื้อลูกพันธุ์กันที่นี่นะตรง
15กระชังเนี้ยจับอยู่ประมาณเกือบ10 ตันครับ
10 ตันคุณไปคิดเอาเองแล้วกัน
ครับ 500,000
500,000เหรอพี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ผมทำมา15 ปี
ว่าไง ถ้าไม่เจ๋งจริงไม่ทำมา15
ครับ
ปี
ทำมา15 ปีแล้ว
ไปบ่อดินต่อเลยพี่ไป
ครับดูอยู่แล้ว
เคยคิดไหมว่าจะมาบอกกบพี่อ่ะ
บางทีก็เคยฝันนะอยากจะให้เข้ามา
โอ้ย
<laughs> จริงๆฝันอยากจะให้เข้ามาแบบคิดๆอ่ะ
เคยฝันว่าผมจะให้ผมเข้ามาเหรอ คิดว่าเอิร์ธอยาก
อยากจะให้
เอิร์ธมาทำ
น้องเอิร์ธเข้ามาทำรายการเกี่ยวกับกบเงี้ยครับ
อ๋อก็คือเป็น FC แบบว่าถ้าทำมาก็จะดีแล้วพอเอิร์ธมาเป็นไงวันนี้
ครับ ครับ ดีใจมาก
งงเลยสิ
งงเลยครับ ไม่คิดไม่ฝันครับ
อ้าวตรงนี้มาเป็นบ่อดิน
ครับ
นี่คุณดูเพียบเลยนี่กี่วันแล้วพอคุณได้มาเขาเรียกว่าลูกกบ
ไฮเกตครับ
ไฮเกรด
ครับ
เม็ดเล็ก
ครับ
แล้วโปรยให้มันกินทุกกี่ชั่วโมงอ่ะ
ก็4 มื้อครับตั้ง7 โมงแล้วก็ไป11 โมงแล้วก็ไป3
ครับ
โมง
ครับ
แล้วก็ไป2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
ครับ
ทำแบบนี้ทุกวัน
ทุกวัน
แล้วจนกว่าจะไซส์ไหนถึงขายได้
มันกินท้องเอียงครับ
กินท้องเอียงคืออะไร
มันกินเยอะมันก็จะเอียง
มันกินเยอะอ๋อคือมันอิ่มมาก
ครับ มันอิ่มมาก
ตรงเนี้ยไซส์เนี้ยขายแล้วใช่ไหมตรงแบบนั้นเขาเรียกอะไรลูกอ๊อดเหรอ
ถ้าเป็นไซส์นี้หลุดขายนะครับเพราะทางฟาร์มเราขึ้นมาทำเป็นลูกกบไซส์นิ้วโป้
หลุดขาย เนี่ยไซส์ลูกโป้งนี่กี่บาท
บาท50ครับ
บาท50
ครับ
นี่ได้แล้วหนึ่งไซส์นะ
เพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้วเราจะเริ่มทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้คือ
เพราะ ว่าต้นทุนมันก็จะสูงขึ้น
สูงขึ้นทำไมอ่ะ
ครับ ก็เรา
หน้าหนาวมันเป็นต้นทุนสูง
มันเพาะไม่ออกหนึ่งเราต้องใช้ยาบำรุงอย่างดีอะเพื่อจะ
อ๋อ
ให้พ่อแม่พันธุ์ผสมพันธุ์กันออกไข่มา ครับ
อ๋อแสดงว่าทำกบนี้มีฤดู
มันยาก
ด้วย
ฤดูหนาวเนี่ยมันยากจะเข้าฤดูหนาวเนี่ยไซส์ตัวบาท50
อันนี้คือบาท50นะใส่ลูกกบเนี่ยบาท 50 ใส่นิ้วโป้ง
ครับบาท 50ไซส์นิ้วโป้ครับ ครับ
บาท50คือใส่นิ้วโป้งใส่ลูกอ๊อดวันนี้ไม่มีให้ดู
ครับ ไซส์ลูกอ๊อดก็คือไซส์ลูกอ๊อด9 วัน
9 วันมันไม่มีให้ดูคือตัวจะประมาณเล็กๆเล็กๆเลย9 วันเนี่ย
ใช่ ครับ
ขายยังไง
9 วันผมขายอยู่ตัว10 ตังค์
ตัว10 ตังค์แสนตัว10,000
ครับ ครับถ้าเป็นไซส์นี้ก็จะอยู่ประมาณ
โห
2 บาท3
คุณดู
บาทมันรวมกันอยู่ในนี้เลยครับ
เนี่ย 2 บาท 3 บาทเขาเรียกไซส์ขนาดไหน
ไซส์ใหญ่กว่านิ้วโป้ครับ
ใหญ่กว่านิ้วโป้ง
ครับ
2 บาท 3 บาท
ครับ
อย่างเงี้ยคือเลี้ยงเดือนหนึ่ง
ตั้งแต่เป็นลูกอ๊อดมานี่เพิ่งจะ35 วันเนี่ยเป็นลูกกบแล้วเนี่ยดูสิครับใหญ่กว่านิ้วโป้อีก
อ๋อ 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 อ๋อ
พันธุ์ของเรายาวใหญ่ครับ
ยาวใหญ่เหมือนที่เราเห็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วิธีการเลี้ยงบ่อดินคือต้องขุดไปเท่าไหร่
ครับ ครับ ก็ ความลึกก็อยู่ประมาณน่าจะอยู่ไม่เกิน40 เซนครับน้ำ
40 เซน
ครับนี่น้ำจากคลองชลประทานเลย
พูดง่ายครึ่งแข้ง
ครับ
ครึ่งแข้งสอบ
ครับ
สูบน้ำจากชลประทานมาได้เลย
ครับ
แล้วต้องพายน้ำยังไงอย่างเงี้ยครับ
ก็พี่ชายก็จะปล่อยน้ำออกดูดน้ำออกแล้วก็ปล่อยน้ำดีเข้ามา
ทุกวันไหม
ทุกวัน
แสดงว่ากบนี้ต้องการน้ำที่สะอาดมากอะสิ
ครับน้ำไม่ดี อะไรไม่ดี
ครับ
มันก็จะหมักหมมให้เกิดเป็นโรค ก็
อ๋อ
โรคกบแต่ทางฟาร์มเราจะเน้นเรื่อง
อ๋อ
ความสะอาดเป็นพิเศษ
ก็คือว่าน้ำต้องปล่อยทุกวันปล่อยทุกวันปล่อยทุกวัน
ครับ ใช่
6 โมงเช้าปล่อยน้ำแล้ว
ใช่
เหมือนกันกับวิธีการเลี้ยงในกระชัง
ประมาณสักตี 5พี่ชายผมจะมาทอด ท่อออกแล้ว
เหมือนตรงนู้นเลยใช่ไหม
ปล่อย ครับ ปล่อยน้ำออกแล้วตี 5เนี่ย
แล้วก็ระบายหมุนเวียนมันไปหมุนเวียนไปในบ่อนี้กว้างเท่าไหร่ครับ
ครับ บ่อนี้กว้างอยู่ประมาณ15 คูณ 30ยาว30ความยาว30 เมตร ความกว้าง15 เมตร
อย่างเงี้ยแล้วเราก็เอายางแบบนี้เขาเรียกว่าที่ว่าทำจะเหลือจากรองเท้าเหรอ ไปซื้อที่ไหนอย่างเงี้ย
ก็ ไอ ตัวนี้เรา
เออ
มีที่ไปเอาครับ
อ๋อมันมีอยู่ใช่ไหม
อยู่ตำบลบ้านยางบ้านโป่ง
บ้านโป่ง บ้านโป่งบ้านยางแถวบ้านผมอะนะ
<laughs> ใช่มาลอยน้ำให้มันยืนอยู่ข้างบนแพเนี่ยเป็นที่พัก
เนี่ย เพราะกบต้องการที่พัก
ใช่
เขาต้องการเล่นน้ำด้วยแล้วก็ต้องการพักด้วย
ใช่ ใช่
ก็ปูไปเลยแล้วก็เว้นพื้นที่ให้มันมีว่ายน้ำได้ด้วย
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยคือแบบนี้ได้เลยทำแบบนี้ได้เลย
ใช่
อย่างเงี้ยปล่อยกี่ตัวพี่สดชื่นอันนี้ก็ FC เอิร์ธใช่ไหมพี่ชายโอ้โหบ้านนี้ FC ทั้งบ้าน
เอามาปล่อยให้พี่ชายลูกออส50,000 ตัว
พี่ชายเอากลับขึ้นมาได้กี่ตัว
ก็ประมาณ100 คูณ 100ครับ 100%
โอ้ยคุณสุดยอดเลยนี่คือเขาเรียกว่าปรมาจารย์ของทางด้านกบเลยแต่เราไม่เปิดหน้าเพราะเขาเป็นปรมาจารย์เขาจะไม่เปิดเลยไม่ได้เลยเหรอ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพกเล่นนะ <laughs> คุณเลย
<laughs> อ่ะครับดูเลยครับ
นี่คือเขาปิดไว้เพราะว่าเขาเป็นปรมาจารย์เลี้ยงร้อยขึ้นร้อยอ่ะ
ครับ
สุดยอด เราเลี้ยงแบบนี้4 มื้อเหมือนกัน
พ่อมเอาลูกออสมาเลย50,000 ตัว
แล้วก็ปล่อยลงคุ้มเลย
ทีเดียวเลยไม่มีคัดไม่มีอะไรเลยเนี่ยแหละครับ 100% เลย
แล้วพอออกมามันต้องมันได้ไซส์เท่ากันไหมครับ
เนี่ยแหละครับน้องเอิร์ธดูดิเท่าไม่เท่า
มันเท่าเลยนะเท่าเลย
เท่าไหม
เท่าเลยเขาเรียกว่าไม่หลุดไซส์เลย
เท่าไหม ไม่หลุดเลย
แสดงว่าก็คือมันต้องมีฝีมือในการเลี้ยงด้วย
ใช่ตั้งก็เป็นลูกออสลูกกบใส่นิ้วโป้เนี่ยก็จะอยู่4 มื้อ แล้วก็ขึ้นมากบประมาณสัก2 นิ้วครึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณ3 มื้อเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ขึ้นมาอยู่กบ4 นิ้วหรือว่ากบจะเข้า3 เดือนเนี้ยก็จะเลี้ยงอยู่2 มื้อ
อ๋ออาชีพเกษตรกรนะครับผมว่าการที่ผมเข้ามาดูแล้วเท่าที่ผมฟังนะอย่างแรกเลยคือคุณต้องดูว่าคุณรักหรือเปล่าใจรักหรือเปล่าด้วยเพราะว่ามันใช้เวลาเหมือนกัน
ครับ ใจต้องรัก เอาใจใส่ ใช่
ที่บอกว่าเลี้ยงร้อยรอดร้อยเพราะว่าพี่ชาย
ใช่พี่ชายผม
เขาดูตลอดเวลา
ดูตลอดเวลา
คือคุณต้องเอาเวลาลงมาเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรผมแนะนำใครอยากทำเกษตรลองเล็กๆก่อนอย่างเช่นสมมติผมอยากจะลองว่าผมรักการเลี้ยงกบเนี่ยผมซื้อเป็นบ่อวงปูนร้อยเงี้ยไปลองพี่แนะนำไหมหรือว่าเป็นกระชังอย่างนั้นเลย
ครับ ถ้าเป็นกระชังดีกว่า
3 เดือนครึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่เคยลองคิดไหม
ก็นะ คิดให้เต็มอัตราเลยนะ
อัตราศึกอ่ะ
3 คูณ 4ลูกกบ กระชัง3 คูณ 4ลูกกบอีก 1,200 ตัว
ครับ
แล้วก็อาหารเบ็ดเสร็จแล้วผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 6,000
อุ้ย
จบเลยครับ
ต้นทุน 6,000 ขายได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะคิดว่า
ครับ ก็พี่ก็สมมติปล่อยไป 1,200 หักลบการตายแล้ว
อ่ะ อ่ะ
ก็จะเหลือกบอยู่ประมาณ 1,000 ตัวเนี้ย
อ่ะ
1,000 ตัวก็เฉลี่ยมากบประมาณ สัก3 ตัวโล
อ่ะ
3 ตัวโลคิดเนี่ย
ขั้นตอนนี้เราจะเชิญแฟนมาเลยคุณเข้ามาเลยคุณเข้ามาเพราะว่าผมบอกให้เลยว่าทำไมพี่ต้องไม่รู้เพราะว่าพี่ต้องไม่ได้มีโอกาสได้จับเงินเลย
คิดเลย <laughs>
ก็จะให้สาวคนนี้ได้จับเงินเพราะฉะนั้น <laughs>
ผมจับกบอยู่
นี่พี่ต้องจับได้แล้วว่า
สี่สวัสดิ์
เงินกำไรทั้งหมดพี่ต้องไม่รู้เลยเพราะว่าอยู่ที่คนนี้ 15 ปีที่แล้วที่พี่ทำอ่ะ เริ่มต้นทำไมพี่ถึงมาทำฟาร์มกบ
ตอนนั้น ผมก็จะหาอาชีพเสริม
ครับ
ไม่รู้จะทำอะไร ก็ขี่รถไปก็ไปเจอ
ขี่รถเอาเลยเหรอ
เขา ครับขี่รถเลยแหละขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไปเจอเขาเลี้ยงกบอยู่กระชังอยู่ซ่องกระชังเนี่ย
เล็กๆอย่างนั้นเหมือนพี่นะ
ครับผมก็ไปข้อถามเขาว่าเลี้ยงกบเลี้ยงไง ก็
โอ้เข้าไปขอความรู้งี้เลย
ครับ แต่เขาก็ไม่ได้ให้เรานะแต่เราสนใจอะเราอยากจะเลี้ยงอะได้ไปรู้จักกับพี่ชายของเพื่อนแฟนก็ไปซื้อลูกกบ
อ๋อ ครับ ตอนนั้นเราลองเท่าไหร่พี่ลองเท่าไหร่
มา ตอนนั้นลอง 3,000
โอ้
ก็ถามว่า
ก็กระชังพอดีนะกระชังเล็ก
ตอนนั้นก็บ่อปูนด้วยนะน้องเอิร์ธ
ๆแล้วทำไมตอนนั้นใช้ไปบ่อปูนนะ
มันยังไม่มี
คือเรายังไม่เข้าใจตอนนั้น
15 ปีที่แล้วยังไม่มีกระชังยังไม่มีอะไรนะ
โอ้เขายังไม่ฮิตอย่างนี้กัน
ยัง
อ๋อ
ก็ เราก็ไปซื้อลูกกบมาปล่อยบ่อละ 1,500 1,500 เนี่ย แล้วประสบ ความสำเร็จไหมไม่ประสบนะ
เอ้า เลี้ยงไป3 เดือนไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเราไม่รู้ตอนนั้นเรายังไม่รู้จากการเลี้ยงถามว่ามีที่ค่ายที่ค่ายน้อยมาก
ขายไม่ได้หรือมันไม่โต อ๋อไม่มีตลาด
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ตลาดล้นเลยตลาดเยอะมากตลาดกบ
ก็คือใครก็เอา
ใครก็เอา
มีเท่าไหร่ก็รับ
ก็รับ
อ๋อแล้วคำรอบแรกก็คือทำไป3 เดือนขายไม่ได้แล้วทำไงอะกบล็อตนั้นอะ
ครับ กบล็อตนั้นก็ ตอนนั้นจับได้โล35 บาทเอง
แล้วไงอะทำไงก็ขายไป35 บาท
ก็ขายไป35บาท
ขาดทุนไหมตอนนั้น
ถามว่าขาดทุนขาดทุนครับแต่คือเราได้ลงทุนไปแล้ว
อืม อืม
ถึงขาดทุนเราก็ได้เป็นเงินเก็บแต่ผมก็ยังสู้นะ
อ่า อ่า
ผมก็มาเลี้ยงบ่อดิน
อ่า
แล้วก็มาได้กำไรบ่อดินเนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็15 ปีที่แล้วเหมือนกัน14 ปี
แสดงว่ารอบที่2คือได้กำไรเลย
ได้กำไรแล้วครับ
เพราะว่ามีประสบการณ์แสดงว่าตรงเนี้ยที่ผมถามว่าขาดทุนไหมไม่ขาดทุนเงิน
ครับก็ ครับ
3,000 บาท
ครับ
ไม่ได้เยอะมากสำหรับการซื้อวิชาเพราะว่าพี่ได้ซื้อวิชาเลยชีวิตคนเรานี่คือมีวิชาเหมือนมีทัพทุนทัพแสนเพราะว่าไปถามคนแล้วเราไม่ได้ลงมือทำเองไม่รู้ต้องลงไปเลยลงไปปุ๊บรอบแรกล้ม
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ล้มไม่เป็นไรล้มเพื่อจะเรียนรู้ลุกขึ้นมาแล้วทำต่อ
ครับ ครับ
รอบสองเป็นไง
รอบสองผมได้กำไรอยู่ประมาณเกือบ20,000 กว่าบาท
โอ้โหแล้วตอนนั้นเป็นไงรู้สึกยังไงอะ
ก็ดีใจ แล้วยากจะมาเพาะละผมขยายกิจการจากมีอยู่3บ่อปูนก็เพิ่มขึ้นมาเป็น9บ่อ รวมของเก่าด้วยเป็น9บ่อ
ขึ้นมาทีละ step step step
ครับเป็น step ครับฟาร์มผมเป็นฟาร์มหลักที่ทำลูกออส
ทำลูกออสขายให้เกษตรกร
นานๆทีจะลงมาทำลูกกบ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ลงมาทำ
ทุกอย่าง
AB เลยทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
ทั้งลูกออสทั้งลูกกบแล้วก็กบขุนเนี่ยที่เลี้ยง ส่งออกด้วย
ผมเรียกว่าชื่อคลิปของผมเลยก็แล้วกันว่าเลี้ยงกบครบวงจร
ครับ
อันนี้คือขายครบวงจรลูกออสลูกกบกบใหญ่
ใช่
วันนี้พี่ต้องได้ให้ความรู้กับเอิร์ธมากแล้วก็ได้ให้ความรู้กับคนดูมากพี่ต้องเป็น FC เอิร์ธสดชื่นนะคุณก็รู้ว่า อารมณ์ดี
ครับ
ใช้ชีวิตต้องใช้อารมณ์ดี แล้วผมได้แง่คิดถ้าซื้อวิชาไม่น่าเสียดายมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนถ้าไม่ล้มวันนั้นเราไม่ลุกถ้าไม่ล้มวันนั้นเราไม่มีที่จะเรียนรู้ว่าต้องทำยังไงอะ
ใช่ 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 ใช่
ขั้นแรกฉันทะคือความรักในการงานขั้นที่2คือวิริยะคือพี่ต้องพยายามไปเสาะหาวิชาความรู้
ครับ ครับ
จิตตะคือจิตที่จดจ่อคือใส่ใจอยู่กับงานพี่เขามีครบสุดท้ายด้านสำคัญที่สุดคือวิมังสาเนี่ยแหละที่พี่เสียตังค์ไป 3,000 บาทเฮ้ยมันไม่ได้หาทางแก้ไข
ครับ
จนเป็นฟาร์มที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ถ้าคุณอยากอุดหนุนพี่ต้อง FC เอิร์ธเองมาที่ไหนครับพี่
ฟาร์มกบส.สุรีรัตน์
อ้าวเอานี้สองที
จังหวัดนครปฐมครับ จำหน่ายลูกออสลูกกบ เลี้ยงง่ายแข็งแรงโตไวครับเบอร์โทรศัพท์ 0855176597 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0818575332 แล้วก็ติดตามผลงานทางไลน์เบอร์โทรแรกครับแล้วก็ไปที่ เพจของผมส.สุรีรัตน์ฟาร์มเพาะพันธุ์กบจังหวัดนครปฐม
ครับ
แล้วก็ ไปที่ Facebook ต้องเฮงเฮงมาเฟียบอกกบครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานน้องเอิร์ธสดชื่นครับที่เข้ามาถ่ายทำ ที่ฟาร์มกบส.
นี่
สุรีรัตน์มากครับ
แล้วพี่เขาพูดว่าเนี้ยคือเอิร์ธสดชื่นกับพี่ต้องเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะแล้วก็เคยเจอกันวันนี้วันแรกแต่พี่ต้องอะรู้จักเอิร์ธ
ครับ แล้ว ใช่
เพราะว่า
ติดตาม
ติดตาม
เป็นแฟน
แล้วพอเอิร์ธบุกเข้ามารู้สึกยังไงเจอหน้าเอิร์ธปึ้ง
คิดนะเอาจากใจจริงเลยนะ
คิด
คิดทุก นั้นไม่ใช่ว่านานทีคิด
เวลาเจอคิด
พอเราดูเนี้ยเราก็คิดอยากย้ายเข้ามาถ่ายของเรามั้งอ่ะ แล้วไม่น่าเชื่อ ว่า
บุกเข้ามา
ความคิดของเรามันจะเป็นจริงว่าน้องเอิร์ธจะเข้ามาถ่ายทำ เนี่ยวันนี้จริง
พี่ ขนลุก
ๆครับ แล้ววันนี้ผมจับกบอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์เมืองกาญครับ
จับกบอยู่ ขนลุกจริงๆอ่ะดูดิวันนี้พี่ต้อมจับกบอยู่ว่าไง
อยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์เมืองกาญครับ
เอิร์ธบุกมาที่นี่พี่ก้องทำไง
แฟนโทรบอกว่าน้องเอิร์ธจะเข้ามาถ่ายทำ
เอิร์ธมาเอิร์ธมา
เอิร์ธมา ตกกระจายเลยกำลังจับกบอยู่ในบ่อลูกค้า ดีใจมากครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเอิร์ธมากครับ
ไม่เป็นไรพี่ผมต้องขอขอบคุณพี่ต้องเพราะว่าวันนี้ได้ให้ความรู้ต่อของคนที่ว่าจะเอาไปทำอาชีพเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนเลยคือสามารถยืนบนลำแข้งลำขาของตัวเองได้ดูผมบ่อยผมชอบพูดคำนี้แต่มันจริงๆต้องยืนบนลำแข้ง
ครับครับ ครับ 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 ล้ม
แล้วต้องลุกเลย
ลุกเลยครับ
เพื่อเรียนรู้ที่จะสู้ต่อเพื่อเรียนล้มเพื่อเรียนรู้ที่จะลุก
ใช่ ใช่
แล้วยืนบนลำแข้งลำขาของตัวเอง
ใช่
ทำอะไรเขาเรียกว่า หายใจด้วยลมหายใจเราเอง
ใช่
ไม่ไปยืมจมูกคนอื่นหายใจทำอาชีพแบบคุณเอาไปลองทำดู
ใช่ ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนได้ความรู้ความรู้แล้วคุณอยากทำ
ครับ วันนี้ผมให้หมดเลย ที่น้องเอิร์ธเข้ามาเนี่ย
โหผมซึ้งใจ
ไม่ห่วงวิชา
<laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ให้หมดเลยครับ ครับ
เอิร์ธสดชื่นนะครับสงสัยมานานว่าทำไม มีคนมากดติดตามเอิร์ธเยอะมากที่เป็นวัยรุ่นน่ะนี่คุณอายุเท่าไหร่
17ค่ะ
17คุณเรียนที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนบอสโกพิทักษ์ค่ะจังหวัดนครปฐม
รู้จัก แล้วน้องบอกว่าไม่เคยรู้จักพี่เอิร์ธเลยจนวันหนึ่งเมื่อยังไงเล่าให้เขาฟังที
เราอะตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จก็จะนัดรวมยิมที่
เขาเรียกลมยิม
นัดรวมกันที่โรงยิม
ทุกคนเลยเหรอ
แล้ว ทุกคนเลยค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นทุกวันอยู่แล้วที่จะนัดรวมกันครูก็เลยมาพูดว่ารู้จัก
ครูประจำชั้น
ครูกิจการนักเรียนค่ะพูด
อ๋อ
บนเวทีว่า <laughs> รู้จักเอิร์ธสดชื่นไหมเขา
บนเวทีเลย เราก็งงเลยใครนี่มันเอิร์ธใช่ไหม
ใช่งงมากว่าคืออะไรครูก็เลยบอกว่าให้ไปเปิดดูคลิปตอนที่พี่อะไปดูพวก เก็บผักบุ้งอะสองคนนั้นอะ
ผักบุ้งอะไร
ที่
ของคนไหน
พี่จะให้ตังค์แต่คนนั้นเขาไม่เอา
เด็กวัยรุ่น
ใช่แล้ว
เด็กวัยรุ่น
อันนั้นแหละถือก็เลยรู้จัก
อ๋อ อ๋อครูแนะนำให้ดูเขาบอกว่าให้ดูทำไม
ใช่ค่ะ ดูข้อคิดว่าพอใจในสิ่งที่เรามี
โอ้โหขนลุกอ่ะครูอะไรอ่ะเดี๋ยวจะสวัสดีคุณครูชื่อคุณครูอะไร
ครูจากธนานะคะครูเอฟ
ครูเอฟสวัสดีครับคุณครูเอฟครับ ที่ทำให้เด็กๆหันมาดูรายการเอิร์ธสดชื่นเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ แล้วเราดูแล้วได้ข้อคิดไหม
ได้ข้อคิดค่ะว่า
คุณบอกชื่ออะไร
สุริรัตน์ค่ะชื่อหนูเอง
อ้าว นี่คุณทำกิจการอะไรบ้างทำไมคุณได้ชื่อเป็นบ่อกบอะผมงงคุณได้มีส่วนช่วยบ้างไหมเนี่ย
มีค่ะ
ทำอะไร
ทำบัญชีกบค่ะ
อ๋อทำบัญชี
ทำบัญชี
บัญชีกบคืออะไรบัญชีกบ
เหมือนแบบมีลูกค้ามาสั่งออเดอร์ก็จะจดไว้ให้พ่อ จะจดไว้ให้พ่อตลอดว่ายอดนี้เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่ประมาณนี้
ก็คือว่าแต่ตอนนี้เอาความรู้ที่เรามีมาช่วยคุณพ่อคุณแม่
ใช่แล้วค่ะ
เอามาต่อยอดคือเราทำบัญชีเป็นแล้วก็มาช่วยพ่อแม่ทำบัญชี อ้าวอันนี้ก็คือถือว่าดีแล้วนะ
ค่ะ
เจ๋งแล้วนะสุรีรัตน์ฟาร์มเรานี้ขอบคุณนะครับครับสดชื่น